สุขภาพก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนี้คนไทยเนี่ยป่วยกันเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งในโรคที่ป่วยก็คือเรื่องของการภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ
ค่ะ
ทีนี้ภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยธรรมดามันก็เกิดการตีบซ้ำได้
อืม
เขาก็เลยบอกว่ามีการทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจในผู้ป่วยหลอดเลือดหัวใจตีบและทำซ้ำได้หรือเปล่าแล้วค่าใช้จ่ายเป็นยังไงลองไปถามคุณหมอดูค่ะ
การตีบตันอีกซ้ำเนี่ยมีปัจจัยหลักๆ ก็คือโรคนี้เป็นโรคชรา เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของโรคเนี่ยมันจะต้องทุกคนต้องชราอยู่แล้ว ปัจจัยข้อที่สองขึ้นอยู่กับพื้นฐานโรคของตัวคนไข้เอง เช่นในกลุ่มเป็นเบาหวานโอกาสตีบซ้ำก็จะเยอะ ปัจจัยข้อที่สามจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์และเครื่องไม้เครื่องมือของผู้ทำด้วย อันที่สี่จะขึ้นอยู่กับรายการวัสดุอุปกรณ์ที่ใส่เข้าไป ซึ่งจะมีการศึกษาวิจัยว่ามีโอกาสตีบซ้ำแตกต่างกันครับ โดยธรรมชาติของหลอดเลือดหัวใจเมื่อมันเสื่อมลงมันก็จะมีการสะสมของตะกันขึ้นมาใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งที่เราทำไว้แล้ว มันก็จะเกิดการเสื่อมสะสมของตะกันขึ้นอีก แต่เนื่องจากเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีการใช้ขดลวดที่เคลือบยาชนิดดี โอกาสการตีบซ้ำก็จะลดลงขึ้นอยู่กับชนิดของขดลวดที่เราใช้ และคุณสมบัติของขดลวดชนิดนั้นว่าเราใช้เราใช้ขดลวดแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นการตีบซ้ำก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ก็ยังคงมีพบการตีบซ้ำได้บ้างครับ
การติดซ้ำก็ไปปรึกษาคุณหมอนะคะ ขอบคุณนายแพทย์อุทัย พันธิตพงศ์อายุรแพทย์โรคหัวใจโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
ค่ะ มาถึงที่ดอกไม้ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าไก่พร้อมกับจักรยานน่ารักน่ารักแนววินเทจแบบนี้เลยนะคะดอก
ค่ะ